ถอกเข้าไปเลย ถอกลงไป อบ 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 นี่ อ๋อ กำลังฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง มาแล้ว เมนูมื้อนี้พี่น้อง ต้มหวแบ้พี่น้อง ต้มหัวแบ้จุแจ่วตับนำกันพี่น้อง ต้มเปื่อยๆ ไป ไปเฮ็ดนำกันพี่น้อง ไปเลย อ่ะ มาแล้วพี่น้อง หลังจากที่ต้มไว้โดนเติบพี่น้อง นี่ เป็นชั่วโมงพี่น้อง นี่ นี่ นี่พี่น้อง ป๊าดโธ่ มันฮ้อนเลยพี่น้อง ฮะ ถอกเข้าไปเลย ถอกลงไป อบ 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 อู้ ป๊าดโธ่ อู้ ป๊าด พี่น้อง พี่ สุดยอดเลยพี่น้อง นี่ อ๋อ กำลังฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ มา ก่อนสิลงมือ อุ่นเครื่องคือเก่าพี่น้อง คือเก่าพี่น้อง อุ่นเครื่องก่อนพี่น้อง มา โอ้ สุดยอดเลย บรรยากาศ ลมพัด เย็นๆ พี่น้องเอ้ย มา โอ้ นี่พี่น้อง คำแรกแหกหมานพี่น้อง โอ้ ขออนุญาตใส่มือด้วยพี่น้องเด้อ นี่แจ่ว แจ่วตับพี่น้อง ป๊าดโธ่ คำแรกแหกหมาน จัดเลย อืม เอามาพี่น้อง มา มา เอาเลยเด้อพี่น้องวันนี้ โอ้ กำลังฮ้อนๆ พี่น้อง ป๊าดโธ่ อืม โอ้ เป็นหูพี่น้องเนี่ย แจ่วตับเต็มๆ โอ้ มีผักขะแยงซะอีกพี่น้อง สุดยอดเลย อืม ตัวนี้เป็นดูกข้างพี่น้อง ต้มใส่นำกันพี่น้อง ป๊าด ดึงออกมา ป๊าด หลุดออกเลยพี่น้อง โอ้ อืม อืม ป๊าด หลุดออกเลยพี่น้อง ป๊าด ความมันเปื่อยครับพี่น้อง กำลังฮ้อน อืม อืม เอามาพี่น้อง เอามากันพี่น้อง โอ้ คักหลาย คักหลาย อืม ตรงนี้อีกนี่ ว้าว นี่ไง นี่ ตัวได้กระตอนมันก็คักซะ หนาๆ พี่น้อง ป๊าด หลุดออกเลย พี่ ว้าว โอ้ สุดยอดเลย อืม อ่ะพี่น้องนี่ ไปครับครับพี่น้องมาจุ่มลงเลย นี่โอ้กัดเลยพี่น้อง อืม สุดยอดเลย อืม อืมอ๋อตัว นี่ว้า สุดยอดเลยเนาะอืม อ่ะ เจ็ดเอาคำใหญ่ๆเลยพี่น้อง อืม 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 ผักก็เต็มรถเลยพี่น้อง จัดไป ผู้ใดมาคม เอามากนี่ใส่พี่น้องมากอย่างมักใส่เนาะ มา มาคมก็เฮ็ดแบบคมพี่น้องนี่ สุดยอดเลย อืม สดชื่นขนาดพี่น้อง นะ ขาดบ่ได้แท้ทีนี้พี่น้อง ผักบัว เป็นต้นเลย อืม อืม อ๋อสีมันจะหล่นออกเลยพี่น้อง อืม นี่พี่น้องตัวเด็ดมันอยู่นี่พี่น้องนี่ นี่ตัวเด็ดมัน โอ้มวยตามพี่น้องโอ้ยแตกหมดเลย นี่พี่น้องโอ้ อืม อืม หลุดออกเลยโอ้พี่น้อง อืม อืม ป้า เผ็ดได้ใจพี่น้องมาเผ็ด อืม อืม เอาอีกพี่น้องบุกข้ามมัน พี่หลุดออกเลยพี่น้องบ้า อืม โอ้ อืม อืม อ้าว สัตว์ลูกโดดใส่พี่น้องเลยลูกหนึ่ง เผ็ดขนาด นี่ โอ้เนาะลูกอ๋อหลุดออกเลย อืม เออ อ้าวตัว อืม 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 เนื้อแก้มมันนี่นะ อืม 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 มา ทำลูกโดดดีก่อนมา อืม อืม อ่า อืมสุดยอดเลยพี่น้อง ต้มหัวแบะเด้อพี่น้องเนาะพร้อมกับลูกข้างอีกจำนวนหนึ่งพี่น้องโอ้คักคักคักอะไร อัดจนเต็มสปีดเลยพี่น้องป้าเนาะ โอ้ บ่หมดพี่น้อง คักหลายพี่น้องเมนูในสุดยอดเลยพี่น้องเนาะ ตอนหับหน้าหนาวสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าขอขอขอบใจนำ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะที่คอยเป็นกำลังใจให้ลูกเขยหล้ามาตลอดนะพี่น้องเนาะขอขอบใจหลายๆเนาะ บ๊ายบาย